ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุไรดา ซิแต รหัสนักศึกษา 6520114046 มาจาก section ที่ 3 เลขที่ 24 ค่ะ จากโจทย์ที่ได้นะคะก็คือ integrate w ยกกำลัง 4 ลบ 5w ยกกำลัง 3 บวกด้วย 6w กำลัง 2 ลบ 18 ทั้งหมดส่วนด้วย w ยกกำลัง 3 ลบ 3w กำลัง 2 dw ค่ะจากกรณีนี้เนี่ยก็คือดีกรีของตัวเศษมากกว่าตัวส่วน เราก็เลยจะใช้วิธีการหารยาวค่ะ ค่าที่ได้นะคะก็คือ w ลบ2แล้วก็เศษที่เหลือเนี่ยก็คือลบ18 ค่ะ จากนั้นนำค่าที่ได้มาคำนวณ ก็จะต้องแยกออกเป็น 3 พจน์ก็คือ a 1ส่วนด้วย w บวกด้วย a 2ส่วนด้วย w ยกกำลัง 2 บวกด้วย a 3ส่วนด้วย w ลบ3ค่ะ จากนั้นทำส่วนให้เท่ากันก็จะได้เป็น a 1คูณด้วย w แล้วก็คูณด้วยวงเล็บเปิด w ลบ3วงเล็บปิดค่ะ บวกด้วย a 2คูณด้วย w ลบ3แล้วก็บวกด้วย a 3คูณด้วย w ยกกำลัง2ค่ะจากนั้นนะคะจะมาหาค่าของ a 1 a 2 a 3โดยการแทนค่าลงไปที่ w ค่ะ ขั้นแรกนะคะ ดิฉันเลือกแทน w เป็น 3 ค่ะ แล้วก็เมื่อนำ w มาแทนเป็น3นะคะ ค่าที่ได้เนี่ยก็คือจะได้เป็นค่าของ a 3จะได้เป็นลบ2ค่ะ ต่อมาแทน w ให้เป็น 0 ค่ะ ค่าที่ได้เนี่ยก็คือค่าของ a 2ค่ะ ค่าของ a 2ที่ได้ก็คือ 6 ค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเรายังไม่ได้ค่าของ a 1ใช่ไหมคะ เราก็จะแทน w ให้เป็นลบ3ค่ะ แล้วก็ค่าของ a 1ที่ได้ก็คือ 2 ค่ะ จากนั้นเนี่ยจากสมการอินทิเกรตเมื่อกี้นะคะ ก็จะนำสมการมาเขียนก็คืออินทิเกรต w ลบ2 dw บวกด้วยอินทิเกรต2ส่วน w dw บวกด้วย r อินทิเกรต6ส่วน w ยกกำลัง2 dw แล้วก็บวกด้วยอินทิเกรตของลบ2ส่วนทั้งหมดส่วนด้วย w ลบ3 dw ค่ะ แล้วก็ r อินทิเกรตออกมาเนี่ยก็จะได้เป็น w ยกกำลัง2 w ยกกำลัง2ส่วน2ลบด้วย 2w บวกด้วย2 log w log ของค่าสมบูรณ์ของ w ลบด้วย6ส่วนด้วย w แล้วก็ลบ2 log ค่าสมบูรณ์ของ w ลบ3แล้วก็บวกด้วย c ที่เป็นค่าคงที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ